สวัสดีครับฟังข่าวกีฬาในเช้าวันนี้กันก่อนนะครับอินเตอร์มิลานชนะชัคตาร์โดเนตส์5-0ในฟุตบอลยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งนะครับ เลาตาโรมาร์ติเนสกับโรเมลูลูกากูยิงคนละ2ประตูนะครับในเกมนี้อินเตอร์กับเซบีย่าเจอกันในรอบชิงยูโรปาลีกนะครับอินเตอร์ได้แชมป์3ครั้งเซบีย่า5ครั้งนะครับอินเตอร์ก็ที่2ร่วมนั่นแหละ คริกเก็ตนะครับเสมอกันอังกฤษกับปากีสถานนะครับก็ วันสุดท้ายเหมือนตีให้จบๆไปมากกว่านะครับเพราะว่าก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วก็หลังจาก2เกมอังกฤษนำอยู่1-0นะครับไปที่ฟุตบอลกันบ้าง กิเก้เซเตียนเป็นอดีตกุนซือของบาร์เซโลนาแล้วนะครับมาคุมทีมได้แค่25เกมเท่านั้นหลังจากแพ้ไบเยิร์นมิวนิก2-8ในฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับก็เข้าใจว่าโรนัลด์คูมันก็น่าจะมาคุมในส่วนของบาร์เซโลนาต่อไปนะครับโรนัลด์คูมันคนยิงประตูชัยให้บาร์เซโลนาเป็นแชมป์ยุโรปครั้งแรกเมื่อปี 1992 นะครับ ก็ ในส่วนของ คูมันนะอันนี้อ้างจากกิเลมบาลาเกนะครับเขาบอกว่า คูมันน่าจะได้สัญญาประมาณ2ปีนะครับเขาน่าจะ โอเคกับสัญญา1ปีจริงๆแล้วเพื่อทดลองงานก่อนกับบาร์เซโลนานะครับ ก็ จริงๆบาร์เซโลนาจะติดต่อมาริซิโอ โปเชตติโนก็ได้แต่อย่าลืมว่าโปเชตติโนก็เป็นผู้เล่นและผู้จัดการทีมของเอสปันยอลมาก่อนนะครับนั่นน่าจะทำให้ สร้างปัญหากับทีมหรือตัวเองได้มากกว่านะครับ อย่างที่ทราบกันดาวิดซิลบานอกจากจะมี รูปปั้นของตัวเองที่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปีหน้าแล้วนะครับซินบาย้ายไปอยู่กับเรอัลโซเซียดาด ใน ลาลิกาสเปนเป็นเวลา2ฤดูกาลนะครับ ทีมจากอิตาลีอย่างลาซิโอก็ให้สัญญากับ ซินบาเหมือนกันแต่ซินบาเลือกที่จะกลับไปในสเปนนะครับ ซินบานั้นเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้กับแมนซิตี้มากกว่าทุกคนใน ทีมนะครับที่70เกมก็อยู่ในสเปนชุด3แชมป์เมเจอร์ติดกันนะครับ US Open กันบ้างนะครับซิโมนาฮาเลปตัดสินใจไม่ไปนิวยอร์ก นะครับก็เป็น มือวาง10อันดับแรกคนที่6นะครับที่ขอไม่ไปแข่ง US Open ก็เงาสุขภาพมาก่อนหัวใจนะครับเขาบอกอย่างนั้นนะครับ ก็ รอดูนะครับในส่วนของเทนนิสในยุโรปหลังจากนี้ ซิโมนาฮาเลปชนะที่ปรากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็จะฝึกซ้อมในยุโรปต่อไป ประธานของทีม วอชิงตันนะครับก็เป็น คนใหม่คือเจสันไรท์นะครับเจสันไรท์เล่นให้กับ Cardinals ในปี 2009 ถึง 2011 นะครับ ก็การแต่งตั้งตัวเขาขึ้นมาก็เกิดขึ้น1เดือนหลังจาก วอชิงตันเอาชื่อทีม Redskins ออกนะครับ ก็ทีมบอกว่าจะต้องการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการแข่งขัน NFL เขาบอกงั้นแต่อย่างว่ามันอยู่ที่ผลงานเป็นหลักแหละคุณจะ สร้างความเปลี่ยนแปลงทาง การเปลี่ยนแปลงทางสังคมได้ขนาดไหนมันก็มีส่วนเอื้อกันอยู่นะครับ โจฮาร์นะครับนายทวารเป็นที่รักของแมนซิตี้ในอดีตนะครับจะมาอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับ ก็ อยู่กับหลายทีมมาก่อนนะครับโตริโนเวสต์แฮมและเบิร์นลีย์ในช่วง4ปีก่อนหน้านี้ครับตอนที่เป๊ปเข้ามาคุมแมนซิตี้ซึ่งแมนซีผลงานก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีก ในส่วนของ ฮาร์ตเองนะครับก็ตกเป็นมือ2ครับรองจากทอมฮีตันแล้วก็นิกโป๊ปในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับการอยู่กับเบิร์นลีย์ คือโจฮาร์ต จะแย่งมือหนึ่งกับฮูโกยอริสมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นแต่มือ2กับปาโลกัสซานิกาเรื่องนี้ยังน่าสนใจอยู่นะครับ ข่าว F1 ไม่ดีเท่าไหร่นะครับนักขับเปียร์แกสลีย์บ้านที่นอร์มองดีนะครับก็ถูกโจรปล้นนะครับ ตามข่าวว่า มีนาฬิกาสลักชื่อ มีหมวกกันน็อกนะครับมีเสื้อผ้าแล้วก็ เครื่องเพชรนะครับที่ถูกขโมยไป ติดตามนะครับในส่วนของ ข่าวว่าการขโมยกันจะ แก้ไขปัญหาได้เมื่อไหร่ ไปที่แคนาดานะครับก็ อย่างที่ทราบกันฮอกกี้น้ำแข็งเล่นกันอยู่ในโตรอนโตกับเอดมอนตันแต่ว่าในแคนาเดียนฟุตบอลประกาศยกเลิกฤดูกาล 2020 ไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าไม่สามารถได้เงินจากรัฐบาลในการช่วยจัดการแข่งขันได้ ก็ ทางลีกประกาศว่าเตรียมพร้อมสำหรับปี 2021 นะครับ แต่ว่าซึ่งแน่นอนปัญหาเรื่องยกเลิกไปเลยเนี่ยอันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงในตัว Canadian Football เองนะครับที่ ลีกไม่ได้ขึ้นอยู่กับลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเท่ากับค่าตั๋ว นะครับซึ่งอันนี้ต่างออกไปจาก NFL ซึ่ง ถ้าลีกที่เงินจากทีวีเยอะกว่ามันก็จะแสดงถึงความรวยอะเนาะ แล้วก็คุณแล้วก็ การให้ความสำคัญที่เยอะกว่ามากนะครับ ในการแข่งขันอินดี้500นะครับ มาโกอันเดรติทำผลงานได้ดีใน รอบคัดเลือกอินดี้500นะครับแต่ว่า ในตระกูลรถแข่งที่มีชื่อเสียงนี้ก็คือคุณ ปู่เขานะครับมาริโออันเดรติเป็นคนเดียวที่ชนะอินดี้500เมื่อปี 1969 นะครับ ก็ บอกว่ามันอยู่หลังจากนี้มันอยู่ที่ผลงานแล้วแหละครับว่าจะสามารถชนะได้หรือไม่ในส่วนของ มาโก้นะครับ อย่างว่านะครับอินดี้523สิงหาคมนี้นะครับ นักฮอกกี้เอฟเกนีมัลคินของ Pittsburgh Penguins ต้องไป ผ่าตัดบริเวณ ข้อศอกด้านซ้ายนะครับใน น่าจะผ่าไปแล้วนะครับแต่ว่าจะใช้เวลาพักประมาณ 3-4 สัปดาห์ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการลุ้นแชมป์นะเพราะพิตสเบิร์กตกรอบไปก่อนหน้านี้นะครับ เข้าใจว่า มัลกินน่าจะกลับมาก่อนฤดูกาลจะเริ่มในเดือนธันวาคมนะครับ ก็การผ่าตัดจะทำโดย แพทย์ในโรงพยาบาล UPMC Presbyterian นะครับ นำโดยดร.ดาเมช บิยาสดร.จอห์น ฟาวเลอร์นะครับ เอฟเกนี มัลคินนั้นทำไปได้ถึง 1,000 คะแนนแล้วนะครับในการแข่งขัน NHL ตลอดอาชีพนะครับ ก็เมื่อวัน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาที่นั่นวันจันทร์ที่นี่มีงานจัดให้กับนิโกรลีกนะครับ100 ปีก็ รำลึกถึง ลีกที่สร้างผู้เล่นชั้นนำ ที่เป็นผู้เล่นผิวดำนะครับซาเชลเพจแจ็คกี้โรบินสันอะไรพวกนี้นะครับ ก็มันมีชุดเก่าๆขายอยู่จริงๆลองไปดูก็ได้นะครับ ไปออสเตรเลียนิดนึงเมื่อวานออสเตรเลียฟุตบอลก็ริชมอนด์นำขอโทษนะริชมอนด์ชนะ โกโคซันนะครับ53-32 ช่วงนี้ก็จะพักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็จะกลับมาในวันพฤหัสนะครับในสัปดาห์ของเซอร์โรนิโคลส์นะครับหนึ่งในชาวบอริจินที่ มีชื่อเสียงที่สุด ตลอดกาลนะครับ ตารางคะแนนไม่นั่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไปดูในส่วนของ แชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้างนะครับเอา ของปีที่แล้วก่อนนะครับไลป์ซิกเจอกับปารีสวันนี้รอบรองคู่แรกตอนตี 2นะครับคู่นี้วันนี้ยังเชื่อใจปารีสอยู่น่าจะชนะได้ลูกดึงแต่ก็เผื่อใจให้ไลป์ซิกไปเหมือนกันนะครับ แชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกสำหรับปีนี้เล่นเกมเดียวนะครับ ก็มีเกมดังนี้ มีตอน 5 ทุ่มนะครับคาราบักจากอาเซอร์ไบจานเจอกับซีเล็กซ์จากมาซิโดเนียเหนือนะครับแล้วก็หลังคู่เมื่อกี้ 5 ทุ่มต่อไปเที่ยงคืนลีเกวอร์ซอจากโปแลนด์กับลิมฟิลด์จากไอร์แลนด์เหนือนะครับตี 1เป็นดินาโมเบรสจากเบลารุสกับอัสตานาจากคาซัคสถานตี 1:45 เซลติกจากสกอตแลนด์กับ KR เรเกียวิกจากไอซ์แลนด์แล้วก็ตี 2นะครับเลสตาเบลเกรดจากเซอร์เบียเจอกับยูโรปา FC จากยิบรอลตานะครับ ก็นัดเดียวจบเพราะว่าจากปัญหาเรื่องโคโรนาไวรัสนะครับ ก็ หมดแล้วนะครับในส่วนของ ฟุตบอลวันนี้เพราะอย่างที่เนเธอร์แลนด์นี่ก็ยังอุ่นเครื่องยาวๆเลยจะไปจนถึงเดือนกันยายนสำหรับฤดูกาลใหม่นะครับวันนี้ข่าวกีฬามีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ